สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเป็นเรื่องน้ำผักผลไม้ ห้า ชนิดนะคะ ที่เอ่อมีข้อมูลว่าอาจจะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวเราจากแดดได้จากข้างในเลย ข้อมูลก็มาจากงานวิชาการ รายงานสุขภาพต่างๆ ที่เน้นเรื่องประโยชน์ สารอาหาร แล้วก็กลไกวิทยาศาสตร์ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะ สารอาหารในน้ำพวกเนี้ยมันทำงานยังไงในการปกป้องผิวเรา แล้วก็มีเคล็ดลับการดื่มยังไงบ้าง และที่สำคัญเลย ข้อควรระวังมีอะไรเมื่อเทียบกับการป้องกันแดดแบบอื่น ๆ ค่ะ
ครับ ซึ่งพอเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็จะช่วยให้เราเลือกวิธีดูแลผิวได้แบบครบถ้วนมากขึ้นนะครับ เป็นการเสริมจากข้างในเอ่อควบคู่ไปกับการป้องกันภายนอก ซึ่งอันนั้นก็ยังจำเป็นมาก ๆ อยู่ดีครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่กลไกป้องกันผิวจากข้างในก่อนเลยดีไหมคะว่า เอ๊ะ แสงแดดมันทำร้ายผิวเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับ หลักๆ เลยก็คือเจ้ารังสี ยู วี ในแสงแดดนี่แหละครับ ตัวการเลย พอมันส่องมาโดนผิวเราเนี่ย มันจะเข้าไปกระตุ้นให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระในเซลล์ผิว
อ๋อ อนุมูลอิสระ
ใช่ครับ แล้วมันก็จะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าภาวะเครียดออกซิเดชันหรือ oxidative stress ซึ่งอันเนี้ยแหละครับที่มันส่งผลเสียต่อเซลล์โดยตรงเลย อาจจะทำให้ผิวแก่เร็วขึ้น หรือเกิดความเสียหายสะสมไปเรื่อยๆ
ฟังดูเหมือนมีศัตรูตัวเล็กๆ คอยโจมตีผิวเราตลอดเลยนะคะ แต่ว่าในน้ำผักผลไม้ที่เราคุยกันวันนี้ก็เหมือนมีกองทัพมาช่วยใช่ไหมคะ พวกสารต้านอนุมูลอิสระอย่างไลโคปีนที่เด่นๆ ในมะเขือเทศ แตงโม อันนี้ก็ช่วยลดผิวแดงๆ อักเสบจากแดดได้
ถูกต้องครับ
หรืออย่างเบต้าแคโรทีนในแครอทที่ร่างกายเราเอาไปเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีวิตามินซีพวกในส้ม ในมะเขือเทศหรือทับทิม อันนี้ก็สำคัญมากเลย เพราะมันจำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจน
อ๋อ คอลลาเจน โครงสร้างผิวเราเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ยังมีกลุ่มโพลีฟีนอลอย่างเช่นพูนิคาลาจินที่เจอในทับทิม พวกนี้ไม่แค่ต้านอนุมูลอิสระนะ แต่ยังช่วยต้านอักเสบ แล้วก็แบบชะลอการสลายตัวของคอลลาเจนด้วยครับ
โห แสดงว่าไม่ใช่แค่ช่วยป้องกันความเสียหายนะคะ แต่ยังช่วยเสริมสร้างช่วยซ่อมแซมด้วย
ใช่เลยครับ บางตัวอย่างสารสกัดจากทับทิมหรือไลโคปีนเนี่ย ก็มีข้อมูลว่าช่วยปกป้อง หรืออาจจะช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่เสียหายจาก ยู วี ได้ด้วย
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไป ทั้งวิตามินซี ทั้งสารในทับทิม ก็มีบทบาทกับคอลลาเจน ทั้งสร้างทั้งปกป้องไม่ให้มันสลาย ที่น่าสนใจคือสารอาหารพวกนี้มักจะทำงานแบบส่งเสริมกันด้วยนะครับ อย่างวิตามินซีเองเนี่ยก็ช่วยฟื้นฟูวิตามิน อี ให้กลับมาต้านอนุมูลอิสระได้อีกรอบ
อ๋อ ทำงานเป็นทีมเลยนะคะเนี่ย
ทีนี้เรามาลองเจาะดูน้ำผักผลไม้เด่นๆ สักหน่อยดีกว่าค่ะ เริ่มจากน้ำมะเขือเทศเลยที่ดังเรื่องไลโคปีน มีงานวิจัยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าการดื่มน้ำมะเขือเทศประมาณสักเอ่อร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรต่อวันเนี่ยอาจจะช่วยลดความเสียหายของผิวจากรังสี ยู วี ได้ถึงราวๆ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีข้อมูลเสริมด้วยว่าไลโคปีนเนี่ยร่างกายจะดูดซึมได้ดีขึ้นถ้าผ่านความร้อนนิดหน่อย แล้วก็การกินมะเขือเทศทั้งผลเลยอาจจะให้ประโยชน์ดีกว่ากินแค่สารสกัดไลโคปีนเดียวๆ เพราะอาจจะมีสารอื่นมาช่วยเสริมฤทธิ์กัน
อ๋อ แบบกินเป็นลูกๆไปเลย
ประมาณนั้นครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งสำหรับบางคนนะครับ คือมันมีความเป็นกรด อาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหารได้
ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูเป็นคนๆไปนะคะ แล้วถ้าพูดถึงการปกป้องคอลลาเจนแบบตรงๆเลยล่ะคะ เหมือนน้ำทับทิมนี่จะเด่นเรื่องนี้มากเลย
ใช่ครับ น้ำทับทิมนี่เด่นที่สารพูนิคาลาจินเลย กลไกที่น่าสนใจมากคือ มันช่วยยับยั้งเอนไซม์ชนิดหนึ่ง ที่ปกติมันจะถูกกระตุ้นโดย ยู วี ให้มาสลายคอลลาเจนของเรา
อ๋อ คือไปหยุดตัวการทำลายคอลลาเจนเลย
ถูกต้องครับ เป็นการปกป้องโครงสร้างผิวโดยตรงเลย ก็มีงานวิจัยนะครับที่พบว่าดื่มต่อเนื่องสัก สิบสอง สัปดาห์เนี่ยช่วยลดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ แล้วก็เพิ่มความทนทานของผิวต่อ ยู วี ได้จริง แต่แต่มีข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือน้ำทับทิมเนี่ยอาจจะไปลดความดันโลหิตได้
ค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้น คืออาจจะมีปฏิกิริยากับยาบางชนิด โดยเฉพาะยาที่ต้องผ่านกระบวนการที่ตับที่ใช้เอนไซม์ชื่อไซโตโครม พี สี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งมันเป็นเอนไซม์ที่ตับใช้จัดการยาเยอะแยะเลย
อือหือ
ดังนั้นนะครับ ถ้าใครมีโรคประจำตัวหรือว่าทานยาอะไรอยู่เนี่ย ควรปรึกษาคุณหมอก่อนเลยครับ ถ้าจะดื่มน้ำทับทิมเป็นประจำ
ค่ะ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ นะคะ ต่อไปน้ำส้มบ้าง น้ำผลไม้ยอดฮิตเลย วิตามินซีสูงช่วยสร้างคอลลาเจน อันนี้ประโยชน์ชัดเจนมาก
ใช่ครับ วิตามินซีนี่ประโยชน์แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเกี่ยวกับน้ำส้ม หรือพวกผลไม้รสเปรี้ยวอื่น ๆ คือมันมีสารธรรมชาติกลุ่มหนึ่งเรียกว่าโซราเลนส์ครับ
โซราเลน
ครับ สารตัวนี้เนี่ยแทนที่จะช่วยปกป้องผิวเราเอ่อข้อมูลกลับชี้ว่ามันอาจจะทำให้ผิวเราไวต่อแสงแดดมากขึ้นได้ครับ
อ้าวเดี๋ยวคะ
ครับ คือมีงานศึกษาทางระบาดวิทยาขนาดใหญ่หลายชิ้นเลย ที่เขาพบความสัมพันธ์นะครับ อย่ามาแค่ความสัมพันธ์ไม่ใช่สาเหตุโดยตรง ระหว่างการดื่มน้ำส้มหรือเกรปฟรุตในปริมาณสูงๆ กับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยของมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมา โดยเฉพาะในกลุ่มคนผิวขาวนะครับ
โห ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ อย่างนี้เราควรจะเลิกดื่มไปเลยดีไหมคะเนี่ย
เอ่อผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ยังมองว่าไม่ไม่จำเป็นต้องถึงกับเลิกดื่มหรอกครับ เพราะประโยชน์โดยรวม โดยเฉพาะวิตามินซีมันก็ยังมีอยู่เยอะ
ค่ะ
แต่คำแนะนำก็คือว่าถ้าใครที่ดื่มในปริมาณมากๆจริง ๆ แบบดื่มทุกวันเลย แล้วก็อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นต่อเมลาโนมาอยู่แล้ว เช่น เป็นคนผิวขาวมากๆ หรือมีประวัติคนในครอบครัวเป็น ก็อาจจะต้องเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันแสงแดดจากภายนอกเป็นพิเศษหน่อยครับ เช่นทากันแดดดีๆ ใส่เสื้อผ้าปกปิดให้มิดชิดอะไรแบบนี้ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงเพิ่มเติม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดื่มได้ แต่ถ้าดื่มเยอะและมีปัจจัยเสี่ยงก็ต้องป้องกันแดดข้างนอกให้ดีขึ้นไปอีกนะคะ แล้วพวกเคล็ดลับการดื่มล่ะคะ ควรดื่มตอนไหนดีที่สุดคะ
ครับ จริง ๆ ก็มีคำแนะนำทั่วไปว่าดื่มตอนเช้า ตอนท้องว่างอาจจะดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุด แต่ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความสบายของระบบย่อยอาหารแต่ละคนมากกว่าครับ ถ้าดื่มตอนเช้าแล้วรู้สึกไม่สบายท้อง ก็เปลี่ยนเวลาดื่มได้เลยไม่มีปัญหา
แล้วถ้าเราทำน้ำผลไม้เอง การเก็บรักษาควรทำยังไงคะ
ดีที่สุดเลยคือดื่มทันทีหลังคั้นเสร็จใหม่ๆครับ สารอาหารยังอยู่ครบ
ค่ะ
แต่ถ้าจำเป็นต้องเก็บจริง ๆ ก็ให้ใส่ภาชนะที่ปิดสนิท แนะนำเป็นขวดแก้วทึบแสงก็จะดีครับ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือถ้าอยากเก็บนานกว่านั้นก็แช่แข็งไปเลยครับ ช่วยยืดอายุได้ดี อ๋อ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องการล้างผักผลไม้ให้สะอาดหมดจดก่อนเอามาทำน้ำเสมอด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะค่ะสำคัญจริง ๆ ค่ะ มาถึงประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้เน้น ๆ ไว้เลยนะคะ การดื่มน้ำผักผลไม้เราอ่าไม่สามารถใช้แทนครีมกันแดดได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ ย้ำเลยว่าทดแทนกันไม่ได้เด็ดขาดครับ ครีมกันแดดเนี่ยคือเกราะป้องกันหลักที่เราต้องใช้จากภายนอก
ค่ะ
ส่วนน้ำผักผลไม้เป็นแค่ตัวเสริมความแข็งแรงจากภายใน ควรใช้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเลยครับ เหมือนการป้องกันหลาย ๆ ชั้น หรือ layering protection รวมถึงการใส่เสื้อผ้าปกป้องผิว การหลีกเลี่ยงแดดจัด ๆ ตอนกลางวันด้วย ที่สำคัญคืออย่าอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลผิด ๆ ในโซเชียลนะครับ อย่างเช่นที่มีกระแสบอกว่าใช้น้ำแตงโมทาผิวแทนกันแดดได้ อันนั้นอันตรายมากแล้วก็ไม่เป็นความจริงเลยครับ
จริงค่ะ อันตรายมาก ๆ เลยนะคะ สรุปแล้วการดื่มน้ำผักผลไม้อย่างน้ำมะเขือเทศ น้ำแครอท น้ำแตงโม น้ำทับทิม หรือน้ำส้ม เป็นประจำเนี่ย ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมสุขภาพผิวเราให้พร้อมรับมือกับแสงแดดได้ดีขึ้นจากภายในนะคะ ผ่านกลไกพวกต้านอนุมูลอิสระ และก็สนับสนุนการทำงานต่างๆ ของผิว
ใช่ครับ แต่ต้องไม่ลืมเลยนะครับว่านี่เป็นเพียงส่วนเสริมเท่านั้น ยังไงก็ต้องพึ่งพาการป้องกันแสงแดดจากภายนอกอย่างเคร่งครัด ทั้งครีมกันแดด เสื้อผ้า การหลีกเลี่ยงแดด แล้วก็ต้องคำนึงถึงข้อควรระวังเฉพาะของน้ำแต่ละชนิดด้วย โดยเฉพาะน้ำทับทิมกับเรื่องยา แล้วก็น้ำส้มกับประเด็นเรื่องสารโซราเลนที่คุยกันไป
ค่ะ สุดท้ายนี้มีข้อคิดที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะ คือจากข้อมูลที่ว่า การกินมะเขือเทศทั้งผล อาจจะให้ผลดีกว่าสารสกัดไลโคปีนเดี่ยวๆมันก็ทำให้เราอาจจะต้องกลับมาคิดว่า เอ๊ะ การกินผักผลไม้ในรูปแบบที่มันใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด แบบทั้งผลทั้งลูกเนี่ย อาจจะให้ประโยชน์ที่ซับซ้อน แล้วก็ทำงานร่วมกันได้ดีกว่าการที่เราไปมุ่งเน้น สารอาหารแค่ตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่า ซึ่งมันก็สนับสนุนแนวคิดเรื่องการดูแลสุขภาพผิวแบบองค์รวม ผ่านการกินอาหารที่หลากหลายนั่นเองค่ะ